โอเคครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาใช้ relic ตัวใหม่เพื่อไปหาซองจินอู rank N บวกนะครับผมหรือจะเป็นตัวไหนก็ได้ที่เป็น rank N บวกนะครับผม
ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามผมแล้วยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลย
โอเคครับเพื่อนๆก็นี่นะครับผมก็วันนี้ตัวของ relic ที่ผมจะใส่นะจะใส่เป็นตัวนี้นี่เพื่อนๆเพิ่มโอกาส rank up ครับ rank N ไม่รู้ว่าได้ไหมครับแต่ตอนนี้หวัง N บวกไว้แล้วผมแล้วก็จะมีตัวนี้เลยนะเพิ่มโชคสิบห้าที่ผมเห็นผมใส่โชคสิบห้านี้แล้วแบบไม่เคยติดเลยนะผมแล้วก็ผมจะเน้นสลับไปเรื่อยๆนะแต่ว่าถ้าไต่หาไอ้นี่ผมน่าจะยังไม่สลับนะก็เพื่อนๆช่วยมาลุ้นกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมฝากติดตามให้ผมด้วยนะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม โอเคครับเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวก็รอดันร้อยชั้นเกิดนะฮะเดี๋ยวทุกคนตอนนี้ดันร้อยชั้นก็ได้เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปลุ้นกันดีกว่านะครับผมว่าจะมีเป็นตัวของซงจินอูหรือเปล่านะครับก็ที่สำคัญแล้วผมมาแล้วก็อย่าลืม save นะครับผมเดี๋ยวไปเกิดที่อื่นนะครับผมก็ก่อนที่ผมจะลงนะก็ตัวของ relic ที่ผมจะใช้ผมก็นี่เลยฮะเพิ่มโอกาส สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมสำหรับการ rank up นะครับก็โอ้โหเพื่อนๆมาลุ้นกันดีกว่าว่าผมโอ้ ผมรีบไงเปิดมากูก็กดผิดเลยเพื่อนๆให้ตายเลยพระเจ้าโอเคครับก็ผมก็เปลี่ยนไปแล้วนะก็เดี๋ยวมาจ่ายกันเริ่มมาที่ชั้นเอ่อชั้นที่ห้าสิบเลยนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ชั้นที่ยี่สิบห้านะครับก็หาไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆก็ชั้นที่ยี่สิบห้านะครับผมสำหรับชั้นนี้ก็จะเป็นตัวของ เอ ซี อยู่แล้วนะก็เออเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวนะพูดก่อนปุ๊บโอ้โหไม่ตื่นฮะนี่ขนาดใส่นี่แล้วมันยังไม่ตื่นให้ผมอีกนะตื่นโคตรยากเลยก็นั่นแหละครับผมผมได้แบบทำคลิปมาใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเออมีน้องมาคอมเมนต์แบบมีเด็กมาคอมเมนต์ไงว่าเนี่ยพี่ครับทำไมเอ้ยไม่ใช่ดิพี่ครับเอ่อมี trick สอนมือใหม่เล่นไหมครับอ่าแล้วทีเนี้ยพี่ว่าเออเดี๋ยวพี่จะมาลองทำแต่ว่าพี่ขอทำภารกิจนี้ไปก่อนแบบก็จะทำภารกิจ quest อะไรของพี่ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะมาทำให้อะไรอย่างงี้ก็มาช่วยลุ้นกันนะว่าจะเจอซองจินวูไหมครับเออแล้วเห็นเพื่อนๆเขาบอกว่าอะไรนะคือผม ผมไม่รู้อ่ะผมอยากหาตัวไอ้นั่นของซองจินวูเว้ยคืออยากให้เขาบอกได้เลยอ่ะว่าแบบเนี่ยดันนี้เกิดนะแบบในร้อยชั้นมีซองจินอูไหมอะไรเงี้ยคือผมเห็นอ่ะเขาบอกว่ามันจะมีในดิสใช่ไหม ในดิสหลักอ่ะเออแล้วทีเนี้ยผมไปดูใช่ป่ะแม่งของผมมันไม่มีเว้ยทำไมของคนอื่นมีวะ ผมผมไม่มีนะของผมอ่ะคือผมไปดูผมไปหาอะไรเงี้ยผมผมเห็นที่เขาผมไปดูใน YouTube มาเห็นมาใช่ไหมเขาก็บอกว่าเออเนี่ยมันจะแจ้งไว้มันจะถ่ายรูปไว้ให้ว่าแบบเออมีคนลงไปอยู่ชั้นนี้ชั้นนี้ชั้นนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งของผมมันไม่มีเว้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม คือมันหายากอยู่หรือหรือยังไงวะผมก็ไม่รู้ว่าไอเนี้ย แล้วก็แบบหาอย่างยากอ่ะเออโอ้โหชั้นที่สามสิบเป็นไซตามะนะครับผม บอกเลยว่า โอ้โหเนี่ยเรียบร้อยผมตั้งสกัดแบบ destroy อัตโนมัติได้ดิ โอ้โหไปเกิดแล้วผมผมก็ไม่รู้นะว่าวันนี้ผมจะได้เป็นตัวของไอ้นี่หรือเปล่านะ ตัวของเอ่อซองจินอูนะครับผมไม่รู้ว่าจะเจอไหมซะด้วยซ้ำอ่ะแต่เพื่อนๆผมเห็นเขาได้ซองจินวูกันแบบ N บวกน้องๆในดิสผมอ่ะน้องในดิสผมมันมีซองจินอู N บวกเว้ยแล้วแบบ เฮ้ยคือมันได้ก่อนที่จะแบบจะมามี relic rank up ซะอีกอ่ะคือเขาเขาต้องใช้ดวงแบบประมาณไหนวะมันมันจะเก่งเกินคนไปหรือเปล่าเออผมว่าแบบมันสุดเกินอ่ะจริงๆทำได้ไงวะผมอยากมีดวงบ้างอ่ะผมแม่งลงไปสกัดอ้วนไอคลิปนั้นอ่ะไอคลิปที่ผมเคยลงไปอ่ะไออ้วนแดงอ่ะว่าผมลงไปตั้งอุ้ยสิบสิบเกือบยี่สิบรอบแล้วเพื่อนๆ ผมสกัดแทบไม่ติดเลยอ่ะ ไม่ใช่แทบไม่ติดดิคลิปนั้นรู้สึกว่าจะไม่ติดเลยสักตัวหนึ่งอ่ะเพื่อนๆเป็นอะไรที่แบบ โหโคตร fail อ่ะต้องทำยังไงให้มันติดวะแล้วตอนนี้เราก็มาถึงชั้นที่สามสิบห้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นซงยินวูหรือเปล่านะครับ โอ้โหผมบอกเลยว่าถ้าเป็นซองจินวูนี่คือฟินเลยครับผมลาบก้อยแล้วลาบก้อยโอ้ อีกริด ผมถามจริง ทำไมต้องเป็นตัวนี้วะผมว่าอีกิดนี่คือ มันจะมีแบบทุกคนว่าทุกคนว่าอัปเดตหน้ามันจะมีแบบพวกไอ้นี่ปะสามารถแบบทำให้เงาเก่าเราเก่งขึ้นได้แบบตัวละครอ่ะบางคนเขาจะมีความแบบความชอบตัวละครนี่ไงแบบเออตัวละครนี่มันเท่ตัวละครนี่มันอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอออีกิตตัวมันก็เท่นะแบบ แต่สุดท้ายคนเล่นเขามันก็เขาก็เล่นมันแบบอะไรนะปิดเอฟเฟกต์อยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันค้างไงเออเวลาเล่นคือเครื่องมันร้อนเงี้ยมันแล้วแต่คนนะผมว่าส่วนมากต้องเป็นแบบคอมแรงๆอ่ะว่าใครดูถูก Roblox นี่อย่าดูถูกนะผมบอกเลยว่าคอม Roblox นี่ทำผมคอมพังนะผมคอมผมพังได้เลยนะ ผมเล่น Roblox ผมยัง lag อ่ะเนี่ยผมตอนนี้ผมก็มี rank N อยู่ห้าตัวนะผม โอ้โหบอกเลยว่าตอนอัดคลิปนี่คือสกัดไม่ได้แล้วผมตอนไม่อัดนี่คือมาเต็มฮะแต่ผมยังไม่เคยสกัดได้ rank N เลยนะ แบบ ผมไม่รู้อ่ะมันมันสกัดได้ยากเหรอหรือยังไงก็เออก็ยากดิเออพูดทำไมวะแต่คือ ผมสกัดไม่เคยได้จริงๆแบบไม่เคยได้เลยเพื่อนๆ คนที่ได้คือเขาโชคดีมากๆเลยนะและยิ่งแบบซองจินอู rank N บวกได้กันเนี่ยก็คือ โอ้เห็นเขาบอกว่าซองจินอู rank N บวกนี่คือ damage รวมแบบรวมแบบ rank N ในเนี่ย rank N เต็มทีมอ่ะเพื่อนๆ rank N เต็มทีมอ่ะสุดจัดอ่ะ โอ้โหและชั้นที่สี่สิบก็เป็นเอ่อ กุชชี่นะครับผมกุชชี่เบลนะฮะก็นั่นแหละฮะก็ฟังกันไปเรื่อยๆครับผมก็โอ้ยผมว่าเวลาเล่นก็เล่นคนเล่นแสงเงาก็สำหรับใครที่ไม่รู้จะอัพ stat ยังไงก็อัพตามผมได้นะครับผม ก็ย้ายไปที่ damage เงานิดหน่อยแล้วก็เป็นความเร็วในการโจมตีนะครับเพื่อจะไม่ให้อะไรอะเพื่อจะไม่ให้แบบลีลาหรือว่าช้าหรือว่ารออะไรเงี้ย เออผมบอกเลยว่า คือถ้าเล่นสายเงาอ่ะมันชิลนะเนี่ยเห็นไหมที่ถ้าผมอัพตันร้อยห้าสิบก็ชิลแล้วอ่ะ ก็คือฟาร์มได้เรื่อยๆชิวๆสบายๆเลยแล้วก็เนี่ยครับ quest มดผมก็ยังทำไม่เสร็จนะ ก็และทีนี้ผมยังได้อยู่ยี่สิบตัวอยู่เองเหลือสิบตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวนะผมอาจจะแบบแจก trick ในแจก trick สำหรับมือใหม่ในคลิปนั้นไปด้วยทีเดียวเลยครับผมแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเกาะใหม่มาอะไรจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับก็ผมว่าเพชรน่าจะหาง่ายขึ้นแหละเออแล้วก็เรื่องคนในกิลนะครับผมก็ตอนนี้กิลผมก็ เออเปิดรับนะเพื่อนๆเพราะว่ามีอยู่เจ็ดสิบหกคนมั้งเหลืออีกสี่คนนะผมมีที่ว่างสี่ที่เนาะโอเคถึงชั้นที่สี่สิบห้าแล้วโอ้โหเพื่อนๆแม่งเป็น pain นะฮะ กูแค่เลยอะเพื่อนเป็น pain ท่อเลยครับ ชีวิตที่ เจ พี นี่มันทรมานจริงๆนะฮะ โอ้โหเพื่อนๆเป็นไหมเนี่ยเวลากดไปที่กระเป๋าแล้วมันแหลกอ่ะพอผมมันกดไปที่กระเป๋าแล้วมันแหลกเว้ยผมว่ามันอาจจะเป็นเพราะอะไรวะแบบ ของมันเยอะอย่างงี้หรอโอ้โหเหนื่อยจริงๆโอเคเพื่อนๆก็สำหรับรอบแรกนะฮะบอกเลยว่าหาไม่เจอนะผมซองจินบูนะครับผมก็เดี๋ยวเอ้ยยังได้อีกรอบนึงรอบนี้ผมขอไปตีอ้วนแดงดีกว่าจะได้แบบได้แบบไอ้นี่เผื่อจะเผลอสกัดได้ rank N rank N บวกอะไรเงี้ยมาครับทุกคนก็มาตีน้องอ้วนแดงของเรากันดีกว่าครับดูดิผมเวลาเปิดมันชอบแหลกอ่ะเออมันน่าจะเป็นพวกของเยอะแน่เลย โอ้ยแล้วก็พามันเอ่อ relic level นะครับผม up level นะฮะนี่ฮะสับไว้ครับผมสับไปฮะแล้วก็รอเปลี่ยนครับผมรอเรียบร้อยเปลี่ยนครับปุ๊บกดหนึ่งสองสามโอ้โหไม่ตื่นจริงว่ะเพื่อนๆ โอ้โหทำไมมันตื่นยากตื่นเย็นจังเลยอ่ะผมอยากให้มันมี relic ที่แบบเป็นรูปผสมมาว่าแบบไอเนี้ยคือทั้งได้ rank up ทั้งแบบเพิ่มโอกาสการปลุกตื่นอะไรเงี้ยแต่คือมันตื่นยากเพื่อนๆเกมมันตื่นยากแบบตื่นยากมากแล้วคนเรียกอะเอ้ยยังได้อีกรอบนึงอยู่ไปเพื่อนๆอีกรอบนึงอีกรอบนึงโอเคครับเพื่อนๆก็รอบนี้นะครับผมมาดูนะว่าจะได้หรือเปล่านะครับกับการตบน้องอ้วนแดงนะผมอ้วนเนี่ยเพื่อนๆดูดิโคตรแหลกเลยเดี๋ยวผมว่าผมต้องไปเคลียร์หน่อยละแอร์เนี่ยแบบเป็น relic level ครับผมสับไปฮะสับไปฮะฟุบฟุบฟุบปุ๊บจ่ายซีวะจังหวะนี้ปุ๊บเรียบร้อยไปครับกดฮะ หนึ่งสองสามโอ้โหไม่ตื่นเลยครับเพื่อนๆ อะไรครับเนี่ย คือผมหรือผมควรกดแบบกดอัตโนมัติดีวะเพื่อนๆมันน่าจะดีกว่าป่ะแบบนั้นจะได้แบบ กดเร็วๆเผื่อมันจะติดมันจะมีโอกาสติดอะไรเงี้ย โอเคเฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อีกรอบนึงยังได้อีกรอบนึงไปกันต่อเพื่อนๆสับไวฮะเรียบร้อยดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมว่าก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วผมสำหรับการตบเนี่ยฮะหนึ่งสองสามโอ้ my god เพื่อนๆไม่ตื่นแล้วผมสามรอบนี่แหละนี่กูมาหาซองจินวูจริงปะเนี่ยฮัลโหล คือสรุปมันนั่งตีอ้วนแดงอยู่แต่ก็รอบก็เราหาไม่เจอเนาะคือโอ้โหเพื่อนๆคนไหนที่รู้วิธีนี้ฝากบอกคอมเมนต์นะครับว่ามันจะดูได้ยังไงฮะโอเคครับเรียบร้อยครับก็หายไปแล้วครับผมสำหรับดันร้อยชั้นนะโอ้โหไม่เจอเลยครับผมซองจินวูแล้วก็อ้วนแดงก็ไม่ได้ด้วยฮะผมจะลาเบ้นะครับผมอะไรมันจะยากเย็นลำบากแสนเข็ญขนาดนี้ครับผมโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวก็รอดันร้อยชั้นเกิดรอบต่อไปนะครับผมเพราะว่ารอบนี้เราหาไม่เจอนะเดี๋ยวมาหวังที่รอบต่อไปนะโอเคครับเพื่อนๆก็หลังจากที่รอดันร้อยชั้นมามากกว่าสี่สิบกว่านาทีนะผมก็มาแล้วนะครับผม ไปฮะรอบนี้โอ้กูยังกดพลาดไปกดห้าสิบอีกฮัลโหลถามจริง คือจะออกไปคือจะมาหาซองจินวูเว้ยไม่ได้จะมาหาอ้วนแดงอ่ะเพื่อน แต่ว่านั่นแหละครับคนเราก็กดผิดพลาดกันได้เนาะก็ไปเล่นกันก่อนนะผมเราไปหาตัวอ้วนแดงก่อนดีกว่าครับนี่ฮะผมไปเคลียร์มาแล้วนะผมกับไอตัวอาวุธนะครับผมทำให้ผมสามารถกดคลิกเข้ากระเป๋าได้ลื่นขึ้นนะผมแล้ว flip flap flow นะครับบอกเลยว่ากดอย่างไวฮะกดแบบซิกแซกซิกแซกนะครับผมก็นี่นะผมมาตีน้องอ้วนแดงนะฮะก็ถือว่าเปิดประเดิมได้ดีหรือเปล่าฮะมาดูกันขอนะครับปรับเป็นเลเวลครับผมรอแตกฮะรอไหมแตกไหมเรียบร้อยครับผมไปเกิดกดคลิกเปลี่ยนฮะเปลี่ยนเป็นที่สามหนึ่งแล้วติดเพื่อนๆแล้วติด มันต้องได้แล้วป่ะสามร้อยเปอร์เซ็นต์มันต้องได้แล้วป่ะโอ้โหสามร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์กูได้ rank G เพื่อน สามร้อยเปอร์เซ็นต์กูได้ rank G เพื่อนผมได้ rank G ผมถามจริง คือมันจะไม่เป็น N มันจะไม่เป็นบวกให้เลยใช่ไหมโอเคมันงั้นเดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนที่ไปตามหาซอนจินวูกันเลยนะครับผมเดี๋ยวครับตอนนี้ทุกคนก็เรามาเริ่มกันต่อที่ชั้น ยี่สิบห้า นะครับผมก็เป็นชั้นของตัววีซิลเหมือนเดิมครับหนึ่ง สอง สามไม่ได้ครับผมโอ้โหไม่มีดวงนะแล้วก็ชั้นที่สามสิบนะครับผมก็จะเป็นตัวของกุชชี่ครับผมกุชชี่เบลนะครับงูมันเลื้อยเข้ามาที่เอว โอ้โหไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆผมบอกเลยว่าขอให้เจอซองจินวูเพื่อนๆผมบอกคือแค่เจอขอแค่เจอจะติดหรือไม่ติดไม่รู้แต่ขอแค่ให้เจอก่อนตอนนี้คือเราจะหา rank N rank N บวกได้อย่างไรถ้าเราไม่เจอนายอ่ะซองจินวูถ้าเราไม่เจอนายอ่ะนายมาให้เราเจอก่อนเซ่แล้วแล้วเราก็เดินทางมาถึงชั้นที่สามสิบห้านะครับผมโอ้โห อีกริดนะครับ ตัวตัวรักตัวลูกรักเลยครับผมตัวที่ทุกคนต้องเจอครับผมกับการเล่นเกมนี้ครั้งแรกคุณต้องเจอครับต่อให้ไม่ได้เล่นเกมนี้ก็น่าจะรู้จักเป็นตัวแรกเลยครับสำหรับอีกิตนะผมโอ้คือมันจะไม่ได้เลยเหรอเพื่อนๆคือมันหายากขนาดนี้เลยเหรอ ฮัลโหล rank N ห้าตัวนะครับขอร้องก็เออผมอะว่าจะไอ้นี่ด้วยหาเป็นตัวของเอ่อตัวของแมกมา rank N นะครับผมเป็นน้องอ้วนแดง rank N แบบให้ครบทีมนะก็ถ้าถามว่าสโนว์เก่งกว่าไหมหรอไอ้นี่ผมไม่แน่ใจอะแต่ว่า damage มันอะมากกว่าอยู่แล้วแต่แค่ห่างกันแค่ประมาณไม่กี่คิวเองแต่คือถ้าแบบให้ตรง meta ให้แบบโอเคจริงๆนะผมว่าเป็นตัวของแมกมาดีสุดละก็เพราะว่ามันจะไอเนี่ยจะได้ คือตัวแมกมามันจะตีไวกว่าตัวของสโนว์ใช่ไหมครับก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้หาของตัวแมกมาก่อนนะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีกิลนะครับผมแต่ว่ามีเพชรนะครับผมก็ตอนนี้มาเข้ากิลผมได้นะกิลผมมีอยู่เจ็ดสิบห้านะตอนนี้ก็ขาดอีกห้าคนนะครับผมก็กิลผมก็อัพอะไรที่มันอัพตันก็มีเป็นตัวของ relic อะไรอย่างเงี้ยผมก็สามารถใส่ได้ตันหมดเลยฮะก็สำหรับใครที่ยังไม่มีกิลนะผมมาหากิลผมได้นะครับกิลผมพร้อมต้อนรับนะผมขอแค่คุณมีเพชรเยอะและขยันแค่นั้นครับผมและแล้วตอนนี้เราก็มาถึงอันที่สี่สิบเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนโอ้โหเร็วใช่ไหมฮะก็ถือว่าทำเวลาได้เยอะอยู่นะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าเรารู้อ่ะเราจะได้ไม่ต้องมาลงเสียเวลาแบบเราจะไม่ต้องมาลุ้นนะว่าแบบเออจะเจอหรือเปล่าซองยินอูอะไรอย่างงี้ไม่รู้ว่าเราจะเจอไหมนะเพื่อนๆเฮ้ย เอ้า ทำไมไม่มีบอสอ่ะ โอ้โหนี่นะผมการบางทีการอัพเงาเร็วไปก็ไม่ดีนะผมก็คือมันเร็วเกินไปอะผมเร็วจนผมยังตามไม่ทันอ่ะเพื่อนๆดูความเร็วของมันเด็ชุบเชฟชึบชาบอ่ะเพื่อนๆดูความเร็วของมันโอ้โหมันไม่มีอะผมแต่ผมว่าน่าจะไม่ใช่ซองจินบูหรอกมั้งถ้าเป็นซองจินบูมันก็จะแบบ สลบอยู่แหละใช่ปะเออแต่เมื่อกี้มันขึ้นว่าได้เพชรนะผมว่าน่าจะยังไม่ได้แหละเออแล้วก็ผมก็จะมาบอก trick สำหรับมือใหม่นิดหน่อยนะผมก็คือถ้าตอนนี้มันมี เอ เอฟ เค ใช่ไหมเพื่อนรางวัล เอ เอฟ เค อ่ะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ใช่สายเติมแล้วก็ไม่ค่อยจะขยันเล่นเท่าไหร่หรือว่าอยากให้แบบเริ่มมาเล่นง่ายนะครับผมแนะนำให้ไป เอ เอฟ เค ให้ได้ของตัว Snow Rank G ก่อนนะครับผมก็เราจะได้ไปฟาร์มแล้วก็ไล่ไปทีละเกาะทีละเกาะเก็บเลเวลของเงานะฮะจะได้ทำให้เราแบบเล่นง่ายขึ้นนะครับผมก็สามารถเก็บอีเวนต์อะไรง่ายขึ้นผมว่า Snow Rank G ตัวหนึ่งก็ ตอนนั้น damage ก็น่าจะเยอะมากเลยนะสำหรับการหาพวก rank แบบอะไรเงี้ย เออผมว่ามันไม่มีอะไรยากนะจริงๆแล้วก็เริ่มตีไม่เข้าแล้วผมก็ปรับเป็น rune นี้เลยฮะ rune เพิ่มเลเวลนะผมจะสับไว้กันนะถึงไหมเนี่ยตรงเนี้ยจึ๊บ จึ๊บอีกตัวหนึ่งอะโอ้ยอีกตัวหนึ่งไม่ถึงโอ้ยผมน่าจะต้องไปอัพระยะเพิ่มนะมาครับผมชั้นที่สี่สิบห้านะผมตัวอะไร โอ้โหโอคารุนเอ้ยก็ได้อยู่โอคารุนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้ก็แบบ skill รีไวอยู่นะครับปุ๊บสลับครับปั๊บปั๊บหนึ่งสองสาม ไม่ติดนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็จะมาเราก็มาถึงชั้นที่สี่สิบแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตถอดเงาก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะไม่รู้นะว่าเป็นตัวอะไรนะครับผมเงามันไวเกินนะไปดูกันนะครับเพื่อนๆเงาเป็นตัวอะไรฮะ โอ้โหกุชชี่เบลฮะงูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอวกูเลยทีเดียวใส่เงากลับเลยเห็นอย่างงี้ บอกแล้วว่าเห็นอย่างนี้แล้วมันเจ็บฮะก็โอ้โหรอบที่สองเราก็ยังไม่เจอในตัวของซงจินวูนะครับผมก็ผมว่า ผมว่าคลิปในวันนี้ผมน่าจะต้องแบบ ต้องพลาดไปนะผมเดี๋ยวค่อยมาแก้มือในรอบอื่นแล้วกันนะเดี๋ยวลองดูนะผมว่าผมสามารถตีอ้วนแดงทันต่อหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าตีทันก็จะไปตีให้เพื่อนๆดูนะครับผมโอ้โหเพื่อนๆแล้วดูเหมือนว่าจะไม่ทันนะผมก็ดันร้อยชั้นได้หายไปแล้วเพื่อนก็วันนี้สรุปยอดนะผมก็เราไม่ได้ ตัวมาเสริมทีมแล้วผมไม่ได้เงาอะไรมาเสริมทีมเป็นเงาใหม่ๆแล้วก็ยังคงเป็นห้าตัวหลักห้าตัวเดิมของเรานะผมก็เนี่ยนะผมสิ่งที่ผมจะหาก็จะเป็นเอ่อตัวของแมกมานะผมถ้าเป็นไม่ได้ผมจะให้แมกมาของผมเป็นแบบแมกมาเอ็นทั้งทีมนะผมเนื่องจาก skill มันไวกว่านะผมก็จะง่ายต่อการฟาร์มง่ายต่อการลงดันฮะแต่วันนี้เราก็ไม่เจอซองจินอูเลยนะครับสักตัวเดียวโอ้โหก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมได้นะเออหรือว่าผมว่าผมควรจะซื้อนี่ดีวะซื้อเป็นตัวของแพ็กเกจที่ปลุกตื่นไวอ่ะตอนนี้ผมมีอยู่ห้าร้อยเจ็ดตัวนะเพื่อนๆแต่ก็นี่ฮะ กดซื้อไปเลยดีกว่าฮะโอเคครับผมตอนนี้เราก็ซื้อไปแล้วผมก็งั้นเดี๋ยวไว้รอบหน้าคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับโอเคครับเพื่อนๆก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ